ปัญหาสภาวะโลกร้อนถือเป็นปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสังคมสิ่งมีชีวิตทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์สัตว์หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อม ต่างถูกคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ การเพาะเลี้ยงสาหร่ายเพื่อลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้ เพราะนอกจากจะเป็นวิธีที่ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้แล้ว ยังสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพ และสารเคมีมูลค่าที่สูงได้ ทำให้หลายประเทศในทั่วโลกสนใจในการทำวิจัยสาหร่าย เช่นเดียวกับทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ที่เล็งเห็นถึงการพัฒนาในการใช้ประโยชน์จากสาหร่าย มาเป็นตัวช่วยในกลไกการลดสภาวะโลกร้อน
การเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศทำให้เกิดภาวะโลกร้อนขึ้น ดังนั้นการใช้สาหร่ายในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จึงเป็นแนวทางที่ดี และเป็นแนวทางทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพที่มีประโยชน์ต่อโลกได้ครับ สาหร่ายจะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงอยู่แล้ว มันจึงเป็นแนวความคิดที่เราจะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะโดยใช้สาหร่ายในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สาหร่ายที่ใช้ในการศึกษาคือเป็นพวกสาหร่ายขนาดเล็กทั่วๆไป อย่างเช่นสาหร่ายคลอเรลล่าสาหร่ายซีนิสมัสและสาหร่ายสไปรูลีนาในงานวิจัยที่ผ่านมาที่ผมเคยทำคือใช้สาหร่ายทั้ง 3 ตัวนี้ในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยเราจะศึกษาอัตราการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหมาะสม และจะทำให้สาหร่ายเนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดก๊าซลง เราดูว่าในอัตราการเติมที่ 0.05 0.07 0.1 และ 0.02 ppm เนี่ยเราก็จะศึกษาดูแล้วก็เราจะพบว่าที่อัตราการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 0.05 สาหร่ายจะมีประสิทธิภาพดีที่สุด
อย่างที่ทราบกันดีว่าพืชมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงโดยการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อสร้างเป็นออกซิเจนขึ้นมา สาหร่ายเองก็เป็นอีกหนึ่งพืชที่สำคัญที่มีจำนวนมากในแหล่งน้ำทั่วไป โดยจุดเด่นของการวิจัยนี้คือการนำความรู้ความสามารถในทางเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ ซึ่งจะมีราคาต้นทุนที่ถูก แต่มีประสิทธิภาพที่ดี สามารถสร้างความประหยัดได้มากกว่าการใช้เทคโนโลยีทางด้านเคมี ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองและวิจัย
แผนการทำงานของสาหร่ายนะครับ คือเราก็มีในการในห้องทดลองคือเราใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 99%แล้วก็จะมีตัว ปั๊ม peristaltic pump หรือเครื่องดูดจ่ายสารละลาย ก็ทำการดูดในอัตราที่ 0.05 ppm นะครับ ดูดลงไปในถังเลี้ยงสาหร่าย นี่คือถังเลี้ยงสาหร่าย แล้วก็เราก็จะเติมไปทุกวันทุกวันเลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็จะดูว่าเสร็จแล้วเราก็จะวัดโดยใช้เครื่องวิเคราะห์องค์ประกอบก๊าซในการวัดค่า CO ที่ออกมา แล้วก็นำไปคำนวณหาประสิทธิภาพการกำจัดของสาหร่ายตัวนั้นๆครับ เราได้อัตราการเติมก๊าซที่เหมาะสมสำหรับสาหร่าย 3 ตัวแล้ว เราก็นำไปใช้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยมลพิษทางด้าน CO2 อะไรต่างๆ พวกก๊าซต่างๆ ได้ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรม พวกโรงงานแป้งหรือว่าโรงงานต่างๆที่ปล่อยพวกควันพิษออกมาตอนนี้กำลังคุยกับโรงงานอยู่นะครับว่าเราสามารถขอใช้เป็นแพนได้ไหมคือโรงงานที่ทำพวกแก๊สพวกนี้ครับกำลังติดต่ออยู่ครับ
สำหรับการวิจัยสาหร่าย 3 ชนิดเพื่อลดโลกร้อนนี้ ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการบำบัดมลพิษที่ได้อัตราการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหมาะสมในการกักเก็บคาร์บอน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆทั่วประเทศ ให้สามารถลดการสร้างมลพิษทางอากาศด้วยพืชที่สามารถหาได้จากแหล่งชุมชน